ที่วาเลนไทน์ Happy Valentine's Day นะครับ เราก็มีจดก็เรียกใบแจ้งจำนงการใช้ชีวิตคู่นะจริงไม่ใช่ใบการกฎหมายหรอกแต่ว่าก็มีเพื่อนเพื่อนเราที่มีความหลากหลายทางเพศใช่ไหมก็ก็น่าจะมีสองเขตมั้งที่ป้อมปราบกับที่ดุสิตก็เพื่อแสดงเจตจำนงเฉยๆจริงแล้วไม่ได้มีผลบังคับทางกฎหมายแต่อยากจะให้เห็นว่ากทมก็พร้อมถ้ากฎหมายผ่านสภามาผมคิดว่านี่เราก็พร้อมที่จะ รองรับเรื่องการจดทะเบียนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็ให้กำลังใจครับทุกคนทุกความรักก็มีความหมายไม่จำเป็นต้องมีทะเบียนก็ได้ถูกไหมแต่การมีทะเบียนตามกฎหมายเนี่ยสุดท้ายมันจะมีเรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรตามมานะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าความหลากหลายมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องที่เราน่าจะยอมรับได้ในสังคมแล้วก็เตรียมไว้แล้วก็เป็นการที่น่ารักดีแล้วก็มีเจ้าที่เราด้วยของเขตดุสิตสองคนที่มาแสดงเจตจำนงในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันครับ โอเค ที่วาเลนไทน์ Happy Valentine's Day นะครับ เราก็มีจดก็เรียกใบแจ้งจำนงการใช้ชีวิตคู่นะจริงไม่ใช่ใบการกฎหมายหรอกแต่ว่าก็มี เพื่อนเพื่อนเราที่มีความหลากหลายทางเพศใช่ไหมก็ก็น่าจะมีสองเขตมั้งที่ป้อมปราบกับที่ดุสิตก็เพื่อแสดงเจตจำนงเฉยๆจริงแล้วไม่ได้มีผลบังคับทางกฎหมายแต่อยากจะให้เห็นว่ากทมก็พร้อมถ้ากฎหมายผ่านสภามาผมคิดว่านี่เราก็พร้อมที่จะ รองรับเรื่องการจดทะเบียนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็ให้กำลังใจครับทุกคนทุกความรักก็มีความหมายไม่จำเป็นต้องมีทะเบียนก็ได้ถูกไหมแต่การมีทะเบียนตามกฎหมายเนี่ยสุดท้ายมันจะมีเรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรตามมานะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าความหลากหลายมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องที่เราน่าจะยอมรับได้ในสังคมแล้วก็เตรียมไว้แล้วก็เป็นการที่น่ารักดีแล้วก็มีเจ้าที่เราด้วยของเขตดุสิตสองคนที่มาแสดงเจตจำนงในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันครับ โอเค
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online